วัดพระธาตุชัยภูมิ ตั้งอยู่บ้านภูสองชั้น ตำบลเก่าย่าดี อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ประดิษฐานอยู่ณที่วัดอรุณธรรมสถาน บนเนินเขาสูงของภูเขาช่องลม เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของสายบุญทุกท่าน ทำให้ได้รับความสงบร่มเย็นและมีทิวทัศน์ที่สวยงาม สมนามวัดพระธาตุชัยภูมิ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมมายืนอยู่ทางขึ้นวัดพระธาตุชัยภูมินะครับ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีครับ ทางขึ้นก็เป็นทางลาดเนินขึ้นสูงนะครับ ทางขึ้นบริเวณด้านข้างทางก็จะมีรูปปั้นช้างเป็นโขงนะครับ เรียกว่าสวนสุรางชยานะครับ ซึ่งแปลว่าสวนโขงช้างนั่นเองนะครับ มองขึ้นไปบรรยากาศนะครับกำลังเดินที่ลาดชัน มองลงไปก็จะเห็นเป็นลานจอดรถที่กว้างขวางสำหรับที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาในวันนี้นะครับ ก็ล้วนต้องการที่จะมาทำบุญนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟต่อบุญนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับผม ร้านกาแฟนี่จะอยู่ภายในวัดพระธาตุชัยภูมินะครับ ต่อบุญ สวยงามครับผม โอ้มีตู้ มีที่ที่ที่ทานกาแฟมองชมวิวนะครับ อืมมองไปรอบๆก็สวยงามครับบริเวณตรงนี้นะครับก็คือทางขึ้นพระธาตุนะครับ มองดูนะครับจะเป็นบันไดประมาณเกือบห้าสิบขั้นนะครับสองข้างบันไดก็จะเป็นพญานาคนะครับที่สวยงามมากครับเป็นประติมากรรมที่สวยงามตะการตาครับเป็นสีขาวนะครับ ทั้งความละเอียดอ่อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาบริจาคเงินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครับผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้ยครับพระธาตุสวยงามมากครับ ดูแล้วนะครับ ด้านหน้าของพระธาตุนะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับ วางซ้อนกันเป็นสมัยทวารวดีนะครับ เบื้องแล้วก็จะเป็นพระธาตุที่สวยงามศิลปะหัตถกรรมของพระธาตุจะเป็นลักษณะศิลปะผสมระหว่างล้านล้านนากับล้านช้างนะครับ ครับสำหรับจุดตรงนี้ก็คือจุด เช่าบูชาดอกไม้กลวยดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เมื่อเช่าบูชาแล้วนะครับ ก็จะ นักท่องเที่ยวก็จะเดินเข้าไปในโบสถ์นะครับ เพื่อทำการสักการะนะครับ เวียนเทียน สามรอบนะครับ รอบแรกก็จะเป็นพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ หรือพระสังฆคุณนะครับเนาะ ก็ด้านข้างของพระธาตุก็จะ มีสถานที่ให้ร่วมทำบุญเช่นกันครับ เพราะว่าที่เป็นการหยอดเหรียญนะครับ หรือว่าการ หยอด ทำบุญต่างๆนะครับเนาะ บริจาคกระเบื้องนะครับ ครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นเข้าสู่พระธาตุนะครับ ครับ ผมมาถึงแล้วครับพระธาตุ โอ้ สวยงามมากครับ มองขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็น กรอบแก้วนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สวยงามนะครับ มองไปด้านข้างฝาผนังพระธาตุนะครับ ก็จะ โอ้เห็นเป็นรูปนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้เรียกว่าพระพุทธรูปต่อบุญนะครับ ต่อก็คือการต่อ เพิ่มเติมนะครับ บุญก็คือบุญสุกุศลที่ให้พวกเราได้ทำนะครับ แต่ละคนก็จะร่วมกันนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำบุญนะครับ ทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นการทำบุญด้วยการหยอดเหรียญพระประจำวันเกิดนะครับเนาะ ครับบริเวณบรรยากาศรอบๆด้านหลังของพระธาตุนะครับ ก็จะเป็นศาลานะครับ ทรงกระเบื้องสีน้ำตาลแล้วครับ ละเอียดสวยงามมากนะครับ ด้านข้างก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆนะครับเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นศาลาสีแดงนะครับ ศาลานี้เรียกว่าศาลาพระอุปคุปนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังของพระธาตุนะครับ โอ้ พอได้ย่างออกมาด้านหลังพระธาตุครับ ก็จะมองเห็น วิวที่สวยงามมากนะครับ มองเห็นตำบลเกาย่าดี แล้วก็ในพื้นที่อำเภอแก้งคร้อได้กว้างขวางสุดลูกหูลูกตาครับ เป็นวิวที่สวยงามมากครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านหลังพระธาตุนะครับเนาะ โอ้ ความสวยงามชัดเจนครับ จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เช่ากระดิ่ง กระดิ่งเงิน กระดิ่งทองนะครับ กระดิ่งทองหมายถึงกระดิ่งเรียกทรัพย์เรียกเงินนะครับ กระดิ่งเงินคือกระดิ่งสมปรารถนานะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวที่มานะครับ ก็จะ พอเช่ากระดิ่งแล้วก็จะมาลงชื่อตัวเองนะครับ เขียนชื่อแล้วก็จะ นำกระดิ่งนะครับ ไปห้อยเป็นคู่นะครับ เป็นคู่ ห้อยคู่ คู่เรียกเงิน คู่สมปรารถนานะครับ ไปเลือกที่ห้อยนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ เลือกห้อยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ สมอธิษฐานนะครับ สมคู่รักคู่ครองนะครับ ให้มีความสุขสมหวังนะครับเนาะ บรรยากาศสวยงามครับ นักท่องเที่ยวก็มากันหลายนะครับ ช่วงนี้เริ่มทยอยมา นะครับ ก็ ทั้งยืนบางบางท่านก็ยืนอธิษฐานหน้าพระธาตุนะครับ ถ้าบ่เข้าไปข้างในก็ได้นะครับ หรือจะเข้าไปข้างในก็ได้นะครับเนาะ ถือว่าเป็นการ ทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ให้พวกเขามีความสุขใจนะครับ ครับเดินลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเจอ พระอนุสาวรีย์นะครับ พระยาภักดีชุมพล หรือสมเด็จเจ้าพ่อพญาแลเฮานะครับเนาะ ก็ประวัติคร่าวๆของท่านนะครับ ท่านก็ได้ ร่วมต่อสู้พระอนุวงศ์กับ คุณแม่คุณหญิงโมนะครับ ได้รับชัยชนะนะครับ แล้วก็หลังจากตอนนั้นมา เจ้าอนุวงศ์ก็กลับมาจับ นะครับพ่อพญาแลของเขานะครับ ประหารชีวิตบริเวณหนองปลาเท่านะครับทำให้ชาวชัยภูมิรำลึกถึงความดีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของท่านนะครับ ได้สร้างบูชาท่านมานะครับ ครับทางขึ้นก็จะมีจุดที่กล่าวคำ บูชาแล้วก็จุดสักการะนะครับ สักการะด้วยนะครับมาลัยดาวเรืองแล้วก็มีดดาบนะครับ ของ พ่อพญาแลนะครับ หลังจากนั้นก็มาเสี่ยงเซียมซีกันครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยว ผมจะเดินทางไปทานข้าวที่เขื่อนลำปะทาวนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปเที่ยวที่มอหินขาว นะครับโปรดติดตามนะครับ นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ